ครับ มาดูงานปั้นอีกหนึ่งคันนะครับ หลังจากออกจากอู่สีนะครับ ก็เครื่องสะดุดนะครับ ไอ้นั่นไม่ขึ้น ไมล์ไม่ขึ้น หลายหลายรายการเนาะ ที่ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า เวลาอู่สีเขาขัดสีก็ นี่แหละครับ ตามปกติแล้วก็กล่องอะไรที่อยู่แถวเนี้ยนะครับ จะมีน้ำมีโดนเนาะถ้าไม่ได้ถอดฝากระโปรงออกมาทำข้างนอกนะครับ ส่วนมากแล้วช่างสีจะไม่ค่อยได้ถอดรุ่นนี้เนาะ เพราะว่ามันใส่ยากนะครับ ตอนนี้ก็เก็บรายละเอียด มาเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับ มาเก็บรายละเอียดให้นะครับ ว่า หลังจากทำสีมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมั่ง นะ อันนี้ก็เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับคันนี้เขาไม่เอา เจ้าของไม่เอาฟรีปั๊ม สวยนะครับหุ่นนี้หน้านี้สวย นะครับ นี่ก็ใส่ SNR เข้าไปนะครับ ตัวสีแดง นะครับ SNR สีแดงเข้าไปนะอันนี้ก็จะมีคิ้ว ตัวใหม่เขา นะครับ เป็นงานพลาสติกนะครับ แต่งแล้วก็ดูสวยนะครับ นี่ก็งานพลาสติกนะครับ ดูสวยงาม เสียอย่างเดียวนะครับ ถังน้ำมันรุ่นนี้ชอบมีกลิ่นนะครับ เป็นถังพลาสติกเนาะเขาจะออกมาเนี่ยผม มีกลิ่นนะครับ ถ้าท่านใดถังน้ำมันมีกลิ่นรุ่นนี้เนี่ย ต้องเปลี่ยนเป็นถังเหล็กนะครับ ผมแนะนำเลย นะครับ รุ่นนี้จะชอบมีกลิ่นหาที่รั่วไม่เจอ นะครับ หาที่รั่วไม่เจอ นะครับ คอค่อนข้างสนิมจะเยอะอยู่เนาะ หาที่รั่วไม่เจอแต่ว่ามีกลิ่นมาก นะครับ เจ้าของก็จะแต่งเป็น 2.3 เนาะเอา คอนโซล 2.3 มาให้ นี่ 2.3 มาให้นะครับโอ้มาอย่างเคลอะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะล้าง ทำความสะอาดให้ใหม่นะครับตัวนี้ เพราะว่า มาก็อย่างเคลอะมาเลย ตามธรรมเนียมเลยครับเพราะว่าถ้าไม่ล้างไม่อะไรก็ไม่น่าใส่เนาะเราก็ดูดฝุ่นดูดอะไรเข้าไปนะครับในซอกในมุมเนี่ยมีฝุ่นเยอะ นะครับมีฝุ่นเยอะเลยเนาะ แล้วหน้าจอใหม่ที่เอามาให้เปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนเนี่ย นะครับ มันก็เป็นลายมากกว่าเดิมด้วยนะครับเนี่ยถ้ามองดีๆเห็นไหมฮะลาย เดี๋ยวจะให้ดูยังไงนะฮะเนี่ยล้างไม่ออกนะครับ ผมพยายามล้างแล้วเนี่ยมันเป็นลายมากกว่าเดิมด้วยเนี่ย ลายมากกว่าของเดิมด้วยเห็นไหมครับ ไม่ออกเนาะ ผมว่า มันจะแย่กว่าอันเดิมด้วยเนาะ นะครับก็ซื้อมาเอาเฉพาะกระจกมันก็ยังไม่ได้เลยนะครับพอดีขนาดโครงสร้างมันเนี่ยมันยังไม่สวยเลยนะครับเนี่ย มันไม่สวยแล้ว ก็ซื้อมาเอาอุปกรณ์มันเนาะมันก็ไม่สวยอีกแหละผมว่า น่าจะผิดหวังแล้ว ล้างให้ใสก็ไม่ใสนะครับ สิ่งที่แก้ไขก็คือถังน้ำมันนะครับ นี่ครับซื้อมาปั้นก็ต้องอย่างนี้แหละครับ มันก็ไม่ได้จบงานง่ายๆเนาะ นะครับไม่ได้จบงานง่ายๆ ปัญหาก็คืองานไม่ได้จบง่ายๆ หลังจากออกจากอู่สีมานะครับน่าจะถอด คอนโซลนี่ล้างใหม่นะครับล้างกุใหม่เพราะว่า เขาประกอบมาโหฝุ่น เต็มเลยครับ ในช่องแอร์เนี่ยฝุ่นเต็มเลย แล้วในท่อแอร์จะอีกเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับ ในช่องแอร์จะน่าจะเยอะอยู่นะที่ติดในช่องเนาะ อ๋อมีสีกระเด็นเข้ามานี่ด้วย นะครับ งานนี่มันโอ้มันต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะนะครับ ส่วนผนังอันนี้ก็เป็นงานขึ้นรูปมาใหม่แล้วนะครับแล้วก็ไปอัดมาใหม่ บางทีเขาอัดไม่ดีก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับนี่มีเยิ้มแล้วมีแตกแล้วนะครับสำหรับแผ่น ลายที่อัดมาเนี่ย สรุปแล้วมันสู้งานเก่าได้ไหมเนี่ย ลูกค้าก็จะเอาแบบเนียน นะครับบางทีเราก็ต้องมานั่งแก้ไขอย่างนี้นะครับมันไม่ใช่ว่า จะได้มาแล้วก็จบงานเลยเนาะ มาเก็บมาแก้ไขงานเนี่ย อันนี้หลุด เมื่อกี้ขับมากับพือเดี๋ยวต้องไปเช็คดูว่า ท่อไอเสียมันกระพืออะไร นะครับเนี่ยคอนโซล 2.3 มันจะเต็มนี้เลยนะครับ จะเต็มตรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะไล่ ลูกค้าก็ซื้ออะไรมาให้เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวจะไล่ว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้ เพราะบางอย่างมันก็ มันก็ใช้ไม่ได้นะซื้อมาใหม่ก็ใช้ไม่ได้ก็มีนะครับบางทีความคาดหวังของคนเราก็จะคาดหวังว่ามันจะใช้ได้เนาะ นะครับงานปั้น ราคารถไม่กี่บาทหรอกครับแต่ว่าปั้นเสร็จก็ โอ้น่าจะตกเยอะนะคันนี้น่าจะตกไปหลักสามหลักสามหรือหลักสี่ ไปแล้วมั้งเนี่ย น่าจะเลยหลักสามไปแล้วล่ะ นะครับข้างใน นะครับ นะครับ อันนี้รู้สึกกระหึ่มนะเพราะว่าไม่กระหึ่มด้วย อะไรเดี๋ยวผมจะแก้ไขอีกทีหนึ่งเนาะ ตัวนี้ผมก็มานั่งปรับ วัดรอบไอ้วัดไมล์นะครับเขาบอกว่าไมล์ไม่ขึ้นเนาะตัวนี้มันปรับค่าได้นะครับเราจับ GPS แล้วก็มีปุ่มบวกลบนะครับเนี่ยปุ่มบวกลบแล้วก็กด ทำได้แค่ไหนก็ปล่อยนะครับกดให้มันตรงกับ GPS เลยนะครับไมล์ตัวนี้ก็จะขึ้นเพราะว่านี้ผมจะมีทิป A ทิป B ให้นะครับ นะครับมีทิป A ทิป B ให้กดนะครับ ไม่ได้เสียง่ายๆหรอกครับเพียงแต่ว่าอาจจะ อยู่อู่สีนานเนาะเข้าอู่สีหนึ่งเข้าอู่สีสองบางทีอู่แรกไม่จบไปอู่สองอีกเนาะ แต่ว่าอะไรครับงานปั้นนี่ มันต้องเอาใจใส่มากเป็นพิเศษนะครับ แต่นี้มานี่ก็กลิ่นทั้งกลิ่นน้ำมันทั้งกลิ่นสีนะครับตอนนี้ก็ สวยสวยนะครับรูปรถโดยตรงสวยแต่ว่า สิ่งที่แก้ไขภายในก็คือ ถอดมา ซักเบาะ ซักพรมใหม่นะครับ ซักพรมแล้วก็ อุดข้างใน กุข้างในใหม่นะอุดโอโซนใหม่อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะจบงานได้ น่าจะจบงานได้สวยกว่าเพราะอันนี้มาสวยแล้ว เนาะ ก็เดี๋ยวจะปรึกษาลูกค้าดูว่าจะเอา FC ท่านนี้จะเอาแบบไหนนะครับ เพราะว่าปั้นมาเหนื่อยมากแล้วนะครับ ถ้าใจไม่เกินร้อยจริงๆเนี่ย เอาไม่จบนะครับ ถ้าอยากให้สวยนะครับตอนนี้ก็เหลือปัดน้ำฝนนะครับ ปัดน้ำฝน นะครับ ปัดน้ำฝนก็ใช้งานไม่ได้นะครับเฟืองแตกนะครับผม มันจะต้องตรงนี้มันจะไม่ตวัดเป็นรูปวงเป็นรูปอย่างนี้นะครับมันจะตวัดขึ้นแล้วก็เป็นรูปหัวใจลงแล้วก็ขึ้นนะครับเพราะว่ากระจกเนี่ยเพื่อที่จะให้มันกวาดได้ตรงนี้ได้หมดนะครับมันก็จะ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับดูตรงนี้จะเป็นรูปหัวใจเลยแหละ นะครับขึ้นลงแล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็จะ จังหวะที่มันตรงเนี้ยจังหวะที่ตรงนี้มันจะยืดยาวมาหน่อยนะครับตรงนี้ยืดยาวกว่าฝั่งนู้นจะยืดยาวไปหน่อย มันก็จะได้เนาะ นะครับนี่สำหรับ สวยนะครับคันนี้แต่งออกมาแล้วโดยรวมสวยนะครับแต่ว่าสิ่งที่แก้ไขต่อก็คือ นะครับ เรื่องของความสะอาดนะครับในห้องโดยสารบางทีเราดูด ควันดูดอะไรเข้าไปดูดฝุ่นเข้าไปนะครับหลังจากออกจากอู่สีมาแล้วเนาะ อู่สีเขาเก็บรายละเอียดให้ดีระดับ หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ยัง ข้างในเนี่ยเราต้องมาดูเองเนาะเวลาเขาพ่นสีบางที ฝุ่นเนี่ยน่าจะเข้ามาหมดเลยแล้วเขาก็ไปล้าง ล้างสีดูดฝุ่นแค่นั้นเองมันก็อยู่ในช่องแอร์อยู่ในท่อแอร์ข้างในเนี่ย ก็เผลอติดตู้แอร์ข้างในเนี่ย เต็มเลยนะครับ เราไม่ได้ล้างตู้แอร์ด้วยเนาะ ปัญหามันก็จะอยู่ประมาณนั้นนะครับผม นี่ผมก็มาลองดูก่อนว่า หลังจาก อันนี้แล้ว นะครับ ผมใส่สปริง S&R แล้วเปลี่ยนโช้คแล้วนะครับก็มาลองดูความนิ่มนวลก็ โอเคนะครับสไตล์ S&R เขาก็นิ่มอยู่แล้วเนาะเพียงแต่ว่า อาจจะ อยู่ที่น้ำหนักเครื่องยนต์ด้วยนะครับสูงต่ำอะไรประมาณนี้ นะครับจะได้ นิ่มหรือเปล่าเนาะ อันนี้สิ่งที่แก้ไขก็คือกระพือ นะครับเนี่ย ขึ้นไประดับหนึ่งแล้วกระพือ ประมาณ50หรือ60นะครับกระพือ เป็นงานปั้นนะครับท่านใด ซื้อมาก็เอาใจช่วยนะครับค่อยๆทำไปนะครับตามงบประมาณ ถ้าทุ่มแต่ทีเดียวก็หลายตังค์นะครับถ้าท่านใดมีทุนพอก็ เต็มที่เลยครับออกมาสวยแน่นอนครับตอนนี้อยู่ที่ ปัจจัยแล้วล่ะ นะครับ น่าจะออกมาสวยหรือจะประมาณ standard อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่กลิ่นน้ำมันเนี่ยไม่ไหว เมา สักพักนึงจะได้เปิดกระจกวิ่งแล้วปวดหัว พอวิ่งไปสักพักหนึ่งนะครับมันจะมีกลิ่นออกมานะผมเห็นเจอหลายคันนะครับเรื่องกลิ่นน้ำมัน นะ เพราะนั้นก็124ก็ เนี่ย ประมาณรอบ เนี่ยฮะ 2,000 รอบนะ ก็จะมีมาแล้วนะครับ 2,000 รอบก็จะมี เสียงหึ่มมาแล้วเดี๋ยวต้องเช็คดูนะครับ ว่าไปใส่ สเกิร์ตสปอยเลอร์ด้วยแล้วก็มันจะติดอะไรไหม นะท่อไอเสีย ไม่งั้นก็ต้องใส่ข้ออ่อนอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้ใส่ข้ออ่อนไหม มันก็เลยทำให้กระพือไม่น่าขับ โอเคนะครับความนิ่มนวลใช้ได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ยังมีอีก2คันนะครับ190ที่ จัดการกับเครื่องกับ ห้องโดยสารอะไรไว้เรียบร้อยนะครับก็ ท่านไปก็ไปตกแต่งเล็กน้อยนะครับ หรือไม่ก็ให้เราจัดการให้เลยราคาก็ต้นทุนก็จะถูกกว่าที่ไปซื้อมาปั้นเองนะครับ190 Baby Benz เนี่ยเรามีอยู่2คันนะครับตอนนี้ยังค้างสต็อกอยู่ เมื่อ นะครับ ทำไปแล้วนะครับผม ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ